เป็นอีกหนึ่งข่าวร้ายของเชลซี เมื่อล่าสุดริสเจมส์แบ็คขวากัปตันทีม เข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ คาดว่าต้องพักราวๆ 3-4 เดือน แม้ว่าในฤดูกาลนี้เจมส์จะได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีม ในยุคของมาริซิโอ โปเชติโน แต่กลายเป็นแฟนบอลสิงห์บลูได้เห็นหน้าเขาลงสนามค่อนข้างน้อย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเจ้าตัวมักจะโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม รวมไปถึงอาการบาดเจ็บที่ตามเล่นงานอยู่ตลอด เช่นเดียวกับครั้งนี้ที่ดาวเตะชาวอังกฤษต้องนั่งดูเพื่อนร่วมทีมลงสนาม เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริง ซึ่งหลายสื่อคาดการณ์ว่าเจมส์อาจต้องเข้ารับการผ่าตัด เพื่อแก้ปัญหาอาการบาดเจ็บให้หายขาด ล่าสุดเจมส์ได้มีการโพสต์ภาพตัวเองที่อยู่บนเตียงคนไข้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมบอกว่าเขาผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว และในตอนนี้ได้เริ่มกระบวนการฟื้นฟูร่างกายแล้ว ท่ามกลางคอมเมนต์จากบรรดาเพื่อนร่วมทีมที่เข้ามาส่งแรงใจให้เขาอย่างมากมาย อย่างไรก็ตามจากการผ่าตัดคาดว่าแข้งวัย 24 ปีรายนี้ จะต้องใช้เวลาพักฟื้นราวๆ 3-4 เดือน เท่ากับว่าเชลซีอาจจะต้องมองหาแบ็คขวาคนใหม่ ซึ่งในทีมเหลือเพียงแค่มาโลกุสโต เพียงคนเดียวที่เป็นแบ็คขวาธรรมชาติ